ไปเลยยิ้มยิ้มยิ้มแล้วยิ้มยิ้ม
เกาหลีล็อก
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ครูพนมนะครับ ตอนนี้เรามาเจอ
โอ้ยโอไซมัส
นะครับ แล้วเราก็ จะเดินไปใช่ไหมครับ
คุณหน้าอยู่
เราจะไปพิพิธภัณฑ์กันแล้วนะครับ
คุณหน้า
แม่เล้าเดินก่อนครับนำหน้า เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ ต้องคานด้วยครับคานเข้าคานขาเข้า นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าถ้ำกันนะครับ เอาเดินเร็วเสียเวลา ถอดเกิบด้วยเหรอ
อุ้ยทำไมเหม็นขี้แมวอย่างนี้
อันนี้เป็นการวัดใจครับ เป็นการวัดใจ
เข้าไปก่อน
เชิญครับ ใครใหญ่กว่ากันเข้าไปก่อน
เดี๋ยวกำลังตามไป
อ่ะแนทแนทแนทอยู่ไหน อยู่ข้างในแล้วเหรอ เอาโทรศัพท์ไป
เอาเบอร์ทูต้อมมาเลย
อยู่ในนี้แล้ว
Yes.
ยกคู่ไปเลยได้ไหมพี่
ดูนะครับ เอาเจ้าของบ้านไปไหนอ่ะ
นี่แกเปิดตู้เสื้อผ้ามาดู อยากจะดูแนว
ครับนี่
เอาเมื่อก่อนมีตู้เยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเตียงไปแล้วอะเตียงนอน
ทำไมมันมืดจังครูพนม
ถึงแล้วใช่ปะ
ครูพนมอย่าเผลอนะ
ตั้งแต่แคทริยาอังกฤษช่วงตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่ครับ นี่ครับ
สมัยนี้
ผมกำลังขยแยเลย
แล้วจะให้หนูขวดไหนเนี่ย
หัวเราะอะไรเนี่ย
จะให้หนูอันไหนเนี่ยเป๊ปซี่เนี่ย
อ๋อ มันเหมือนเขากลัวว่าจะหยิบของกินไป
หนูยังไม่ได้ซื้อบัตรเลยอ่ะ
เอานั่งลง
ยืนซื้อบัตรก่อน
นี่เครื่องบินสมัยสงคราม
เดี๋ยวมันจะทะลุเข้าไปใน
ไว้
นี่
แกเขาลงห้องเต้ยัง
ยัง
ไปเขาลงห้องเต้เดี๋ยวนี้
ขอนำเหนืออันนี้
นู่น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 
พี่พนมบอกว่าพี่พนมทำเอง พี่พนมไปสมัครจะไปสมัครที่เวิร์คพอยต์ค่ะ อันนี้ก็คือพวกว่าที่เรียนพวกนิเทศหรือว่า ออกแบบฉาก
มันมืด
ให้อีกต่างหาก
มันเหมือนที่ว่าอยู่ในอะไร
กล้าแต่ง
เวิร์มากเลย แบบเนี้ย
ทุกอย่างเขาระวังห้องเต้เดี๋ยวนี้
อันนี้ค่ะ ที่เห็นเป็นเหมือนเป็น
มันมืด มันมืด ขอสปอตไลท์
หนูรู้นะ ว่าไปซื้อของที่เดอะมอลล์ใช่ไหม
อันนี้ที่เราเหมือนว่ามันเป็นเหมือนน้ำเต้าจริงๆแล้ว
ไม่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ ไปหยิบของวัดหลังคาวัดมานี่ก็เลยเอามาวางไว้ สามารถเนรมิตอันนี้เอามาจากหลังคาวัดจริงๆ
เขายืนหลับเขายืนหลับ
จำทางเข้าห้องตัวเองไม่ได้เลย
เอาพี่พนมเตียงไปไหนแล้ววะ
อันนั้นอะไรคะโอบาโมไหม
โอบามา
อ๋อ
พี่พนมเตียงไปไหนแล้ววะ
ทำไมดูของมันน้อยลงเนาะ